สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ มื้อนี้เป็นมื้อ วันดีครับของการสิออกพรรษา ของครูน้อยเราครับ ครูน้อยครับเพิ่นตักบาตรเทโวครับ มีนายอำเภอ มีเจ้าคณะอำ มีนายอำเภอ นายสมชัยบูรณะ ทำพิธีจุดธูปเทียนถวายครับ นี่เป็นการตักบาตรเทโว พี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงมาก ถือว่าหลายแห่งครับ บ้านไกลเรือนเคียงมาคุ้มหน้าคุ้มตาเห็นหลายแห่งครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าหลายแห่งครับ เห็นคุ้มหน้าคุ้มตาเลยครับ ตาเลยครับมา ถือว่าหลายเลยครับ สวัสดีแม่
โอ้เต็มใจ คนนางฟ้าเลยลูกจะเป็นนางฟ้า
ถ้าเบิ่งใน YouTube เด้อ
เออเออตลกตลกยูทูบเฮ้ยโอเค
เกษตรทฤษฎีใหม่ โปรโมทผู้หน่อยครับ
เออดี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 
การท่องเที่ยว
ร้านเกียร์ล่ะ
มาหลายนะครับ นางฟ้ากำลังลงมาจากสวรรค์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอำเภอเมืองครับ เที่ยวอำเภอเมือง บริษัทประกันภัย สาวสาวนี่มาแต่ใส่นะสาวนี่บริษัทประกันภัยกรุงเทพแม่นบ่
ค่ะ ไม่ใช่ประกันภัยนะคะประกันชีวิต
ประกันชีวิต ในกรุงเทพเออเดี๋ยวจังเมืองใน YouTube
ดาเป็นยังไงดา
ตัวนี้เอาลง YouTube นะ ตอนเจ้ามารับจากบาตรพระ บ้านเกษตรภูทอง นี่อบตจอย เฮียแตกเฮียแตก ครูบายน
ใจเกินร้อยความว่าน้อยมีในการทำบุญเราก็ทำไปเรื่อยๆฉะนั้นศรัทธาญาติโยม เอาไปเอา หลายหมองหลายบอลเด้อ
ตัวนี้ตัวนี้ยายกับหลาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี
ว่าอะไรลงยูทูบ นักก็ไลฟ์สดอีก ตัวนี้เอาลงยูทูบให้
สวัสดีครับ
เอาลงยูทูบให้พอเห็น
สวัสดีค่ะ
พยาบาล พยาบาลไม่เห็นอยู่
ใจตาผมหลง อ่า สวยวันสวยขึ้นดีที่สุด อ่ามีชีวิตคำพูด ในสิ่งที่ดีที่น่าจะดีอนุโมทนาบุญ มาหน้าฝากไว้ด้วย อย่าเริ่มเด้อ นะ เออ
นายอำเภอลงมา
วันนี้วันที่สิบที่เจ็ดเด้อ
นายอำเภอเป็นผู้โปรโมท
เออนี่บอลไม่แดง
นายอำเภอ
หลายบอล เออตอนนี้ก็
คนถือว่าหลายครับ
ขบวนก็จะเป็นกลับมา ด้านขวามือ นะ
นายอำเภอสมชัยบูรณะ
แน่นอนนะด้านซ้ายมือของเรา เออแน่ เออ นี่แหละเรื่องว่าอยู่
อำเภอแห่งดี ถ่ายรูปตลอดเลยครับ กับคณะจังหวัด ได้มองแล้วบ่มองได้
ครับ ไลฟ์สดปะครับ
ครับไอ้ลงลงยูทูบโปรโมทผู้หน่อยเฮานำครับ ผมลงผมเฮ็ดช่องอยู่ครับ
เออสุดยอดสุดยอด
อำเภอครับ
สุดยอด ครับ
ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่
วันนี้พวกเราพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอน้ำยืนนะครับนำโดยพระครูพระเกษมกิจจานุยศเจ้าคณะตำบล และเจ้าวัดวัดป่าคีรีบรรพตแห่งนี้ วัดป่าคีรีบรรพตนี้มีประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนา ที่ยาวนานพระสารธรรมโกวิทเจ้าคณะอำเภอองค์แรก ท่านได้สร้าง พระใหญ่ คร่อมปล่องภูเขาไฟที่นี่ นักธรณีวิทยาได้มาพิสูจน์แล้วว่าหินที่อยู่ด้านบนที่เป็นปรุๆนั้นคือหินที่เกิดจากการเย็นตัวของลาวาภูเขาไฟจริง พระสารธรรมโกวิทท่านมา ปฏิบัติธรรมที่นี่มาเห็นร่องรอยใน การเป็นปล่องภูเขาไฟ และก็มีธรรมชาติที่สวยงาม ท่านก็เลยยึดพื้นที่ตรงนี้ที่จะสร้างเป็นวัดป่าคีรีบรรพตและก็ได้สร้างพระใหญ่คร่อมปล่องภูเขาไฟไว้ เพื่อความเป็นมงคลของพี่น้องชาวอำเภอน้ำยืน ซึ่งพระใหญ่นี้เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง หากท่านใดมากราบมาไหว้ มาอธิษฐานสิ่งใดแล้วจะประสบความสำเร็จเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทุกท่าน และเมื่อปีที่แล้วเรากับพระเดชพระคุณท่านได้ร่วมกันสร้างพระ บันไดพญานาค หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น เพื่อความเป็นมงคลเพื่อความสวยงามและเป็นที่ถ่ายรูปเช็คอิน ในพระพุทธศาสนาก็อยากเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับ หากจะมาเที่ยวอำเภอน้ำยืน ต้องมาที่วัดป่าคีรีบรรพตแห่งนี้ด้วยเพื่อ กราบไหว้บูชาพระเพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อเติมเต็ม และ มีความสุขกับความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองทุกท่านทุกคนครับ ขอเชิญชวนครับ
ครับขอบคุณครับท่านนายอำเภอ ให้ท่านนายอำเภอได้กล่าวไว้แล้วครับ เกี่ยวกับภูน้อย การท่องเที่ยว เที่ยวแห่งหนึ่ง ขอบคุณท่านนายอำเภอมากให้สัมภาษณ์ ขอบคุณมากครับท่านนายอำเภอให้ให้สัมภาษณ์ ได้สัมภาษณ์นายอำเภอแล้ว ดังแน่ <laughs> ฮะ คลิปนี้คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ท่านนายอำเภอได้กล่าวไปแล้ว